ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ เกมนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของ Robux นะครับทุกคนคลิปนี้จะมีการแจกแน่นอนนะครับและคลิปนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่แบบว่าเอารหัสมาให้พี่แจกฟรีๆนะครับบอกว่าเอาไปแจกให้หน่อยนะครับเนาะเพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยแบบว่าจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือ มาพร้อมรหัสที่แบบว่าจะแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่มีรหัสโหดๆเล่นนะครับเนาะหรือว่าเป็นรหัสเริ่มต้นนั่นแหละนะครับเนาะอาจจะไม่ได้โหดมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็คือเป็นรหัสเริ่มต้นธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่ไม่มีนะครับทุกคนก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเดี๋ยวพี่แจกจัดหนักจัดเต็มให้นะครับก็เป็นรหัสที่พี่ยืนอยู่ตอนนี้เลยนะครับที่รหัสที่พี่จะแจกนั่นเองนะครับทุกคนก็คือรหัสตัวนี้นะครับนอนเลเวลนะครับทุกคนก็ถ้าพูดถึงนะครับเนาะอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันโคตรแบบว่าลำบากเลยนะครับถ้าเอารหัสจากพี่ไปนะครับและไปปั้นต่อนะครับแป๊บเดียวก็โหดแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสโหดๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของรหัสที่แบบว่าเริ่มต้นด้วยดีนะครับเนาะก็ต้องเป็นรหัสตัวนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าในรหัสมีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะพี่แบบว่าจะรีวิวนะครับพี่ขอ สุ่มผลปีศาจหน่อยละกันนะครับมาดูหน่อยละกันนะครับว่าพี่จะดวงดีหรือเปล่านะครับสำหรับการสุ่มผลปีศาจนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะขอสุ่มผลปีศาจสักหนึ่งผลก่อนละกันนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะได้ผลแรหรือเปล่านะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโอ้โหโคตรเท่นะครับทุกคนการสุ่มผลปีศาจที่อัปเดตใหม่นะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะได้ผลอะไรโอ้โหได้ผลแสงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหรือว่า ผลนี้นะครับเนาะถามว่าดีไหมนะครับมันก็ดีนั่นแหละนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ผลแสงมานะครับทุกคนก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับถามว่ารหัสเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือ1เลยเลเวลรหัสตัวนี้นะครับเนาะอยู่ที่ 550 นะครับเนาะสำหรับเลเวลนะครับเนาะเงินม่วงนะครับอยู่ที่ 44,000 นะครับถือว่าเยอะนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเงินเขียวอยู่ที่ 14 ล้านนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรหัสตัวนี้นะครับทุกคนก็เอาไปได้เลยนะครับเนาะและจะมีทางด้านของหมัดค้างคาวนะครับทุกคนที่แบบว่าเก็บนะครับเนาะความชำนาญหรือว่าเก็บในส่วนของ stack เต็มแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะทุก skill เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับจะมีไปให้นะครับส่วนหมัดนะครับมี 7 หมัดเลยนะครับเรียกได้ว่ามี 7 หมัดครบเลยนะครับสำหรับเรื่องหมัดนะครับก็เรียกได้ว่ามี 7 หมัดครบนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับผลน้ำแข็งที่แบบว่าเก็บ mastery ครบทุกอย่างแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นผลไอซ์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเก็บหมดแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผลนี้นะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอาจจะเป็นผลไม่โหดนะครับทุกคนแต่ถ้าเอาดีๆนะครับทุกคนก็คือมันก็โหดพอตัวมันอยู่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับส่วนจะมีอีกนะครับก็คือจะมีทางด้านของดาบคู่นะครับทุกคนก็คือแบบว่ามีดาบคู่ให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีผลน้ำแข็งให้มีหมัดครบให้นะครับเนาะแล้วก็มีแบบว่าดาบคู่ให้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นดาบคู่ประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเก็บทุกอย่างให้นะครับเนาะเก็บ mastery ให้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของกีตาร์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกีตาร์ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นกีตาร์นะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับก็คือ อยากได้นะครับทุกคนแต่เสียใจนะครับเนาะก็คือกีตาร์นะครับก็คือยังไม่ได้เก็บ mastery นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคนสามารถเอาไปเก็บเองได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสนี้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะส่วนไอเทมในตัวนะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าไอเทมในตัวมันจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะและของที่แถมไปให้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนมาแต่ตอนนี้พี่หนีอันนี้ก่อนนะครับทุกคนก็คือมีคนมาวุ่นวายนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามีคนมาวุ่นวายพี่โคตรไม่ชอบเลยนะครับเวลาพี่รีวิวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนนี้มาวุ่นวายนะครับทุกคนก็คือเอาเป็นว่าพี่จะรีวิวต่อเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ จะมีอยู่นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า จะมีไอเทมติดตัวมาให้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับสำหรับไอเทมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับไอเทมมีอยู่ว่านะครับทุกคนก็คือ จะมีทางด้านของตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับสำหรับไอเทมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีดาบคู่ให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมนะครับทุกคนก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับไอเทมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไอเทมก็คือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับไอเทมนะครับเนาะก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับที่มีติดตัวไปให้นะครับก็มีผลต่างๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ไปปั้นเอาต่อนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของที่ติดตัวไปให้นะครับทุกคนก็ถือว่าดีนะครับเนาะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับส่วนเล็กๆน้อยๆก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอีเวนต์ใหม่ก็เก็บมาให้600กว่าอันเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถามว่าดีไหมนะครับมันดีสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าง่ายๆเลยกติกานะครับทุกคนก็คือเที่ยงคืนวันนี้พี่จะสุ่มแจกตามคอมเมนต์นะครับเนาะเรียกได้ว่าคนไหนคอมเมนต์มีโอกาสได้แน่นอนนะครับและพี่จะสุ่มแจกนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับถ้าคนไหนไม่คอมเมนต์ก็คือจะเสียดายมากๆนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ต้องคอมเมนต์สถานเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย